อ่าสวัสดีครับพ่อพี่น้องสวัสดีครับโอ้มื้อนี้แดดฮ้อนคักพ่อพี่น้องเอ้ยครับมื้อนี้นะครับกลับมาพบกันแล้วครับกับช่องรถไถนะครับคลังเกษตรยนต์กรุ๊ปนะครับ มื้อนี้นะครับก็ได้มีโอกาสนะครับมาเยี่ยมลูกค้านะครับสำหรับการใช้เครื่องอัดใบอ้อยและฟางข้าวนะครับ ทู in วัน เอ็ม เอฟ หนึ่งแปดสี่ศูนย์ นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับอ่ะเดี๋ยวพาไปชมการทำงานของเครื่อง อ่าลูกค้าซื้อมานะครับอัดฟางไปใส่ในฟาร์มของเจ้าของนะครับลูกค้าถือว่าเป็นฟาร์มขนาดใหญ่นะครับ อันนี้นะครับจับคู่กับคูโบต้าสี่สิบเก้าแรงนะครับตัวนี้นะครับเครื่องอัดฟางแมสซีย์นะครับ จากการสอบถามคนขับนะครับมือหนึ่งเฮ็ดงานได้นะครับอัดไปเรื่อยๆก็ประมาณได้ประมาณแปดร้อยก้อน นะครับแปดร้อยก้อนอาจจะพาไปชมใกล้ๆครับใกล้ๆ ถ้าจังหวะรถครับ ไปครับอัดฟางไปนะครับเรื่อยๆนะครับ ไปแบบรวดเร็วครับรวดเร็ว อันนี้คูโบต้าคันนี้ใส่เกียร์โลซีครับ พี ดี โอ ห้าร้อยสี่สิบรอบครับ อัดไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวผมพาชมบรรยากาศไปเรื่อยๆครับ ยางน้ำบ่ท่านครับผม เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งก่อนเดี๋ยวมันตกลงมา อ่าครับ อ่ะนี่ครับขนาดก้อนนะครับ ขนาดก้อนจริงมันปรับได้นะครับปรับได้นะครับความยาวสูงสุดเมตรสามสิบนะครับแต่ว่าลูกค้าไล่นี่ปรับไว้ที่หนึ่งเมตรนะครับ ขนาดกำลังพอดีคนแบกครับ อ่าตรงไหนเฟืองหนาคนขับต้องเข้าใจนะครับต้องใจเย็นๆนะครับ เพราะเข่าสูงอีหลีครับอยู่นี่นะครับเบิ่งครับเบิ่งความสูงของของตอดฟางเข่านะครับ มันสูงอีหลีครับเข่าอยู่นี่นะอีหลีครับทางนี้เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเอเฮ็ดเข่าได้สูงอีหลีครับต้นเข่านี่เบิ่งครับเบิ่งความสูงด้วยครับเด้อ สูงซ้ำแข้งนี่นะครับ อ่านะครับความสูงนะครับ มองใดฟางหนาก็ต้องใจเย็นๆครับ แต่ระบบ safety มันก็มีดอกครับมันก็มีพวกน็อต safety ครับแต่ว่าเฮาก็สิคร้านเปลี่ยนมันขาด นะครับ ก็จุดเด่นนะครับอยู่ที่ระบบการมัดนะครับแล้วก็ เครื่องที่มีขนาดใหญ่นะครับสามารถทำงานได้อย่างต่อเนื่องนะครับ ยาวนานตลอดทั้งวันนะครับ พร้อมมีระบบ safety นะครับที่หัวเกียร์นะครับชุดเกียร์เพลาปั่นนะครับ เพื่อป้องกันความเสียหายนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับอ่านะครับ ครับ การอัดกับแถวบ้านเฮากันนิยมก่อนขนาดนี้ครับเมตรหนึ่งความยาวเมตรหนึ่ง อ่าครับมองใดที่เฟื่องหนาต้องชะลอครับเนี่ยครับเป็นเทคนิคคนขับนะครับต้องหูจัก เพราะว่าอ่า คัน รถไอ้เครื่องอัดฟางนี่มันบ่คือบ่คือรถเกี่ยวข้าวนะพ่อแม่พี่น้องมันบ่มีใบตัด อ่าจังเสียขาดแล้วมาเนาะ safety ขาด ครับ ดูครับ ไปแบบนิ่มๆครับไปแบบนิ่มๆ โอ้ฮ้อนคักพ่อพี่น้อง อ่ะครับทนบ่ไหวแล้วพ่อพี่น้องฮ้อนแดด เอาไว้ส่ำนี้นะพ่อพี่น้องเนาะเดี๋ยวจังไว้จังพบกันนะครับในคลิปต่อไปครับขอบคุณหลายๆครับ